ปล่อยมา แล้วน้ำมันก็เสียหญ้ามันเยอะไง
อืม
ยังคะ
เพิ่งเป็นวันเนี้ยเพิ่งเห็นครับ
เพิ่งจะเห็นใช่ไหมคะ
ใช่
คือเขาปล่อยน้ำมาหรือว่าน้ำมันเน่าธรรม
น้ำมันเน่านะมันเสียน่ะน้ำสีมันเปลี่ยนแล้ว
อ๋อแล้วปกติแล้วน้ำเป็นสีนี้ไหม
ไม่
ไม่เป็น
เพิ่งเป็นวันนี้แหละ
คือน้ำมันจะใสเหรอคะปกติ
ไม่ใสน้ำก็สีอย่างนี้แหละแต่มันไม่ไหลนี่มันเพิ่งไหล
แล้ววันนี้ปลาลอยเต็มเลย
ลอยเต็มเลยเพราะว่าน้ำในคลองมันเสียแล้ว
ค่ะ มันอย่างนี้ขึ้นกับเอ่อหน่วยงานไหนคะของเนี่ยที่รับผิดชอบเนี่ย
คลองนี่มัน
เยอะเลยใช่ไหมคะปลา
ขึ้นมากไม่เคยเห็นมันก็เยอะขนาดนี้ไง
แล้วอย่างนี้ปลาจะตายไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าน้ำมันไม่ไหลก็ตายนะน้ำเขาปล่อยมาแล้วนะคงคงจะแบบว่ารอดบ้าง คงไม่ตายหมดหรอก
แล้วที่ลอยๆนี่คือเป็นปลาอะไรส่วนใหญ่
ปลานิลครับ ปลาธรรมชาติ
ค่ะ ลอยทั้งคลองเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่มันก็ลอยทั้งคลองแหละเพราะว่าน้ำมันคลองเดียวกันแต่คลองมันสั้นแค่นี้เองนะช่วงนี้กับ ช่วงตรงสุเหร่าแดงนะ
ระยะทางประมาณเท่าไหร่
สองกิโลครึ่งอะประมาณ
อืมสองโลครึ่ง
ใช่
ไป
นี่เป็นเขตติดต่อแล้ว
ใช่ครับ
นะปลาขึ้นวันนี้นะพี่นะ
ครับ
ของลากคอน